เลขมงคลแตกแน่
ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยนะคะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้เป็นเช้าของวันที่สามเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็มาตามต่อเนาะค่ะเลขอศักดิ์สิทธิ์ฟันขาดโอ้อศักดิ์สิทธิ์นะคะพี่น้องค่ะค่ะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองไปเป็นอย่างสูงเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะวันนี้แอดก็สิพาไปหาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์พร้อมๆกันเลยค่ะค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับสวัสดีพี่แอดมินทุกช่องครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาน้ำกันหาช่องค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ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 
ค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี เฮาทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ผู้ที่หมานก็ยังซื้อเจ็ดเก้านี่ยังได้ไปได้สามตัวหน้าอยู่เนาะอาจารย์เนาะผู้เพิ่นหมานเนาะ
ครับครับ ครับผม
ก็ตามต่อคือเก่าค่ะอาจารย์เลขมันมีเขาไม่หลุด
กะ
แต่ผู้โชคคนก็โชคไปเฮาบ่โชคเฮาก็ตามงวดนี้
กะ ครับผมคือ
ค่ะ
เลขมงคลเลขมงคลที่ผมผมอาศักดิ์สิทธิ์ให้เลขมงคลให้เอ่อจะให้เป็นเฉพาะงบหน่อยก็เลยเป็นเลขมงคลชุดเดียว
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ก็ก็จะให้ เอฟ ซี เฮาไปเรื่อยๆครับแต่ว่าจะจะช้าแน่
ค่ะ อัน
ครับผม
ค่ะ อาจารย์คะบัดนี้ ที่ไปที่มาของอักษรมงคลบัดนี้ฝันต้องงวดหรือว่าไปวัดไปว่าหรือว่าไปพ่ออยู่จังใดค่ะอาจารย์อยากฮู้ที่ไปที่มานำแน่ค่ะ
เป็นเป็นอ่าเลขมงคลที่ผมนี่อศักดิ์สิทธิ์ให้ไว้นี่คือเป็นอ่าผมจะจับจากวันจากวันจากเวลา
ค่ะ
จากอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
คือคือเอามาใส่กันคือตัวตัวเลขมงคลมันมีอยู่แล้วครับผม
ค่ะ
จากศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
อืม
แล้วก็เก้าก็คือสิบตัวคือเก่าเลขมงคลนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ผมอ่าจะใส่หลายอย่างเข้ามาร่วมกัน
ค่ะ
ว่าเข้าใจเนาะพี่พี่แอดมินเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คือจากวันแน่จากอะเวลาจากสถานที่แน่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองเห็นก็ดีมองไม่เห็นก็ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีทั้งมองเห็นและมองไม่เห็น
ค่ะ ค่ะ
กันว่าง่ายก็คือกายทิพย์
อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์
ก็เลยคือวันนี้คือเลขมงคล
ค่ะ
ประจำงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี่
ค่ะ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ก็สิยังแตกแตกคือเก่าแตกก็คือออกออกก็คือแตก
ค่ะ
รัฐบาลนี่แตกแน่
ค่ะ
จังได้ก็อยู่บ่ได้ครับผมรัฐบาลรัฐบาลให้เฮานี่ยังได้ก็อยู่บ่ได้แตกแน่นอนคือวันที่สิบเจ็ดมกราคมปีสองพัน
ค่ะ ค่ะ
ห้าร้อยหกสิบห้านี่แตกแน่นอนอยู่ว่าได้รัฐบาลไทยเฮาประจำงวดเด้ครับผม
ค่ะ ค่ะประจำงวดเนาะ
ครับผมคือผมจะให้งบหน่อย
ค่ะ
อักษรเลขมงคลขอโทษหลายๆครับผมเลขมงคลนี่ชุดเดียวเลขมงคลชุดเดียวเป็นเฉพาะงบหน่อยคือผมให้เก้าสองให้ไปลงทุนห้าใบ
ค่ะ
งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อืม อืม
ลงทุนชุดห้าใบห้าใบคือประมาณงบหน่อยก็ได้สองหมื่น
อืมห้าใบ ค่ะ
ลงทุนแค่ห้าร้อย
ค่ะ
งบหน่อยบันนี้ ตรงมาจะเร่งมาถึงวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าผมก็ให้ชุดเดียว
ค่ะ
ให้เลขมงคลชุดเดียวก็เก็บไปลงให้ลงทุนชุดห้าใบชุดชุดเดียวงบหน่อยงบหน่อยข้ามบางงบหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ห้าใบก็ ก็ลงทุนห้าร้อย
ค่ะ
ไปละร้อยกันตามตามมัน
ค่ะ
ราคาลอตเตอรี่
ค่ะ
ก็ถือว่าเฮาสองงวดเฮาลงทุนไป
อืม
พันหนึ่ง
ค่ะ
ได้สองหมื่น
ค่ะ
วันนี้งวดที่สามนี่ผมให้งบหน่อยผมกับงวดที่สามนี่ที่จะเอาเอาเน้นๆเฉพาะงวดที่สามที่ผ่านมาผมไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ แม่น
หลังหลังจากปีเก่าผมว่าผมจะว่าแต่ปีปีใหม่ปีใหม่ก็คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่
ค่ะ ค่ะเฮามาคล้ายๆกับว่าเฮามาเบิ่งว่า ลงทุนกับอศักดิ์สิทธิ์ อักษรมงคล งบหน่อยนี่
เลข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 มงคลครับเป็นเลขมงคลครับผม
เออ เออเป็นเลขมงคลนี่
ครับผม
ว่ามันสิเป็นจั่งใดเริ่มมาแล้วสองงวด
ครับผม ครับผม
จากปีนี้จนสุดปี
ครับผมจะจะเอาปีใหม่เริ่มตั้งที่ที่ผ่านมากับเขาประจำประจำครับปีปีเก่าแต่ว่าเฮาจะเว้าเรื่องปีใหม่ปีใหม่ก็คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่
เนาะ ค่ะ
เอฟ ซี เฮาจะกันตามไปเรื่อยๆคือผู้งบหน่อยครับผม
ค่ะ
งบหน่อยขอให้ติดตามอ่าช่อง
พรพารวยสุพารวย
พรพารวย สวยพารวย
ใจบุญพารวย
ใจบุญพารวย
ค่ะ แล้วก็
บุญพารวย
บุญพารวย
บุญบุญพารวยไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆว่างบหน่อยที่ผมให้ไปนี่ทุกงวดทุกงวดนี่
ค่ะ
บ่มีขาดทุนมิแต่จะรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอนพร้อมรับทรัพย์ก้อนโตไปพร้อมกันแน่นอนครับผม
ค่ะ
ทุกงวดทุกงวด
อืม สาธุเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็จะได้เฮ็ดได้สร้างไปตัวอาจารย์มักไปเฮ็ดไปสร้างน้ำวัดน้ำว่าเนาะ
ครับครับ ครับผมกะ
ให้ว่าไปเฮ็ดบุญคู่มื้อค่ะพี่น้องค่ะ
ถือ
เพราะว่าส่งไลน์ให้กันเบิ่งนี่ไปวัดตลอดค่ะพี่น้องค่ะ ไปวัดทุกมื้อ ได้น้ำได้หยังก็ไปแล้วค่ะ อาจารย์เพิ่นเนาะสายบุญค่ะ
ครับผม
หลายๆอย่างเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
มักไปจังหัน บัดนี้งวดนี้เป็นจังไดเฮางวดนี้
เอ่อเลขมงคลก็ก็ก็ยังพอมีอยู่
ค่ะ
แต่ว่าให้ไปลงทุนรัฐบาลไทยเฮา
ค่ะ
แตกแน่อยู่บ่ได้อยู่บ่ได้แน่แท้ๆ
ค่ะ
อ่าและ ก็คือผมให้งบหน่อยไปให้ไปลงทุนรัฐบาลไทย
ค่ะ
ลอตเตอรี่นั่นละรัฐบาลไทยก็ยังคือลอตเตอรี่รางวัลเอ่อรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่าง
ค่ะ
สองตัวล่างรางวัลที่หนึ่งสองตัวล่างประจำงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่
ค่ะ ค่ะ
แตกแน่รับทรัพย์แน่นอนครับผม
ค่ะ
ก็ยังเป็นชุดเดียวคืองบหน่อยผมจะให้งบหน่อยยังเป็นชุดเดียวแต่ว่าผมจะเพิ่มชุดก็ได้แต่ว่าผมบ่เพิ่มยังยังเป็นออสคิดจะยังให้ชุดเดียวคือเก่าครับผม
ค่ะ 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 เอาจั่งซี้ล่ะอาจารย์ แม่นถูกก็ดีใจบ่ถูกก็บ่เสียใจ เพราะว่ามันมีแค่ชุดเดียว
ครับผม
ประหยัดงบ งบน้อย ดวงเฮามี
แต่ว่ากกสิจดตัวกถ้าอยากได้ตัวชุดชุดบนล่าง
ชุดกันเอ่อชุด
ว่าง่ายชุดบนล่าง
ค่ะ
รัฐบาลให้ชุดบนล่าง รัฐบาลให้เฮานี่งบหน่อยก็ก็จะจดให้อยู่
อ่า โอ้ค่ะก็อยากได้จังซั่นล่ะค่ะอาจารย์
นำกัน
อยากได้ชุดบนล่างล่ะค่ะ <laughs>
อ่ากะกะ
ค่ะ อักษรมงคล เลขมงคล
ครับเลขเลขเลขมงคลครับ ผมว่ามันอักษรมงคลคือเป็น
ค่ะเลขมงคล
ตัวเลขมงคลที่จะให้
ค่ะ
เอฟ ซี ของช่องทุกช่องนี่
ค่ะ
จะไปรับทรัพย์ก่อนโตแน่นอน
ค่ะ ตัวได้ค่ะอาจารย์มาเนี่ยเออลายเส้นเอาเส้นไหนน้ำแน่เด้อ
เอ่อ ก็ก็ก็บ่เอ่อก็ก็ก็ถือแล้วครับผมนี่คือรัฐบาลไทยเฮานี่ รัฐบาลไทยเฮาจะจะแตกแน่ จะแตกอยู่บ่ได้จังได้ก็อยู่บ่ได้รัฐบาลไทยเฮา
ค่ะ ค่ะ
งวดวันที่สิบเจ็ดนี่
ค่ะอาจารย์
เลขมงคลที่ผมจะให้นี่
ค่ะ
ให้ เอฟ ซี ไปลงทุนรับทรัพย์ก้อนโตรับทรัพย์ก้อนโตในงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี่
ค่ะ
อยู่บ่ได้รัฐบาลไทยเฮาแตกแน่แตกแน่รับทรัพย์แน่นอนผมคือผมจะเน้นเน้นไปทางล่างครับผม
ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ แปดห้า ค่ะพี่น้อง
เป็นชุดเดียวครับผมเป็นชุดเดียวให้
อืม
ให้ไปลงทุน
ค่ะ
ให้ไปลงทุนรัฐบาลไทยเฮาลอตเตอรี่รัฐบาลไทยเฮาลอตเตอรี่จะ
ค่ะ
แตกวันจะแตกวันที่สิบเจ็ด
ค่ะอวยมาทางช่องนี้นะอาจารย์ช่องนี้ให้จ้ะ
สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี่ครับผม
ค่ะ
พร้อมรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอนครับผม
ค่ะ
คือเป็นงบหน่อยครับผม
แปดห้าเม็ดเดียวนะคะ
ครับผม
เลขมงคลแปดห้าเม็ดเดียวแข็งๆค่ะพี่น้องค่ะ
ครับครับผม
อันนี้สิไปทางล่างเนาะอาจารย์เนาะ
งวดนี้จะเน้นล่างเลยครับผม
เน้นล่าง
ครับผมประจำงวดครับผมประจำงวด
ค่ะ ประประจำงวด แล้วบัดนี้เลขมงคลสามตัวรางวัลที่หนึ่งล่ะสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง
การจดให้มันจะเป็นมันจะเป็นนั่นนี่ผม
เป็นยัง
มันจะเป็นหลายชุด
บ่บ่ก็ก็แยกบนแยกล่างอยู่ไหมคะอันนี้ล่างมันบ่บัดนี้
ครับผมก็
บัดนี้อยากได้บนบัดนี้
อยากได้บนมันก็มันก็มันก็เป็นเลขมงคลจะเป็นสามชุด
ค่ะ
เป็นสามจะเป็นสามสามชุดก็ตัดออกมากับตัดออกมาก็เป็นหลายชุด
สามตัว บ่ตัดเฮาเอาแต่สามตัวซื่อๆนี่สามตัวโกโก้นี่
เออ
สามตัวรางวัลที่หนึ่งโกโก้เลยบ่ตัดบ่หยังเลยเอาแข็งๆเลยแล้วแต่เขาเจ้าสิไปตัดเอาเฮาบ่ตัด
อืม อื
เอาสามตัวโลด
ม
<laughs>
สามตัว
สามตัวเออ
กะ กะ วันมันจะตรงกับวันพฤหัสพอดีมั้งครับผม
ถูกต้องค่ะ
ตรงวันพฤหัสเวลาอ่าวันพฤหัสเวลาดีก็บ่ายโมง
ค่ะ ค่ะ
บ่ายโมงทำยังดีเบิด
อืม
ลงทุนยังดีเบิดทำยังดีเบิด
ค่ะ
ถอยรถไม้ยังสี่ก็ดีเบิดครับผมไปเอาเอาอ้อกจากร้านบ่ายโมง
โอ ค่ะ ค่ะ
วันพฤหัส
วันพฤหัสเนาะ
ครับผมคือบ่ายโมง
ค่ะ
เวลาเข้าไปเอาลอตเตอรี่ก็หรือไปเอาอ่ารับทรัพย์นำเจ้ามือนี่ก็ไปบ่ายโมง
ค่ะ
ดี
ค่ะ
ครับผมบ่ายโมงฮอดบ่บ่บ่ฮอดไปจักชั่วโมงกว่าๆนี่ละ
อืม ค่ะฮะ
ล่างเขียนตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่เอาบนบนสามตัวนี้
แมน แมน
แต่ว่าผมก็บ่อยากให้มันจะมันมันจะเสียคำบอกกับปู่บ่ต้องเอาแล้วนะครับ ผมเนาะ นะบน
เอาปันพี่น้องนำเด้ให้เป็นไทยทานหยังก็เขาว่าหยังก็
กะบ่บ่
แบ่งปันอืม
กะกะกะเข้าใจอยู่ครับ
เออ
ผมแต่ว่าผมอยากให้
เออ ปู่เอ้ยขออนุญาตบาดคำเด้อแบ่งปันให้ เอฟ ซี เพราะเพิ่นได้ไปหาถูกเพราะเพิ่นได้มี
เพราะว่า กันผมจดไปอีกมันจะเพิ่มเป็นหลายชุดนะครับผมเพราะมันสิบ่เป็นผู้งบหน่อย
อืม
ผมก็เลยยังไงก็มั่นใจครับ ผมคือคือบ่หลุดครับผม
เออ ว่า
ครับผมอ่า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 จังซี่แหละเนาะครับ ผมเนาะ
<laughs> อ่ะเออ
<laughs> คือคือเอาเอาเอาหรือโค้งสุดท้ายเดี๋ยวเอาเอาจังซี่ครับ ผม
อ่ะ
คือสรุปช่วงช่วงโค้งสุดท้ายจะมีเดี๋ยวผมจะให้อีกเที่ยนึง
โอ้ตามตามเอาสามตัว
ครับครับผมตามค่อยตามเอาสามตัว
เอาเอาสั้นก็ได้ค่ะอาจารย์เอาสั้นก็ได้
ครับผมแต่ว่า คือเฮาไปลงทุนรัฐบาลไทย
อ่ะ
กันว่าเขา กันเฮาพอยังพอมีบุญอยู่นี่ บุญมีอยู่แหละครับ
อ่ะ
แต่ว่ากันบุญเฮาหลายคือบุญเก่าให้ย่างอยู่เฮาจะได้สามตัวหน้าทันทีกันบ่ได้
อ่ะ
แต่ว่าที่แน่ๆผมให้ก็คือรับทรัพย์แน่นอนครับ ผมแตกแน่
ค่ะ
รัฐบาลไทยเฮางวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี่ตรงกับวันพฤหัสครับ
ค่ะ
ผมแตกแน่คือชุดที่ผมจดให้นี่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอยากให้ไปลงทุนรัฐบาลไทย
ค่ะ
คือคือได้แล้วไปลงทุนรัฐบาลไทยจองไว้เลยครับ ผม
ค่ะ
ครับเข้าใจนะครับเนาะ
ค่ะอาจารย์
เอฟ ซี ของเฮาเนาะ
ค่ะ ค่ะชัดชัดเจนค่ะอาจารย์ค่ะชัดเจนค่ะแปดห้าเน้นๆนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเฮาจะ กลับบ่กลับบ่ได้แต่ว่าผมบ่ให้กลับ
อืม
อศักดิ์สิทธิ์นี่บ่ให้กลับครับผม
ค่ะ
คือเขาบอกกับปู่แล้วจะให้ชุดเดียวแล้วก็บ่ให้กลับ
ค่ะ จะไปลืมอย่าลืมอย่าลืมแอดสิมาตามต่ออีกอยู่เด้อ
คือ ครับโค้งโค้งโค้งสุดท้ายเขามาตามอีกเที่ยนึงครับ ผม
ค่ะสิมาตามอีก
เลขบนครับผม
จะเลขบนเนาะ
ครับผมแต่ว่า
ค่ะ สัญญากันแล้วขอปูให้เด้อขอปู
จะบน ครับผมจะจะบนบวกล่างก็ได้หรือล่างบวกบวกบนก็ได้ แต่ว่าผมอศักดิ์สิทธิ์คือให้เลขมงคลให้เลขมงคลไปปู
ค่ะ
ปูบอกให้บอกชุดเดียวไม่ต้องกลับ
ค่ะ
ไม่ต้องกลับเวลาดีสิบสามนาฬิกา เวลาดีสิบสามนาฬิกา ดีหมดดีหมดทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะเอาค่ะบัดนี้กาซีขอบคุณอาจารย์หลายๆเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันแนวทางอย่าลืมขอปูสามตัวถ่ายรางวัลที่หนึ่งฝากตอนเด้อค่ะเดี๋ยวสิมาตามต่อค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับครับครับ ครับผม
ค่ะ อักษรมงคล
เลขเลขเลขมงคลครับเป็นเลขมงคลครับผม
เลขเลขมงคลโอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะนี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะของเสาร์วันที่สามเนาะค่ะพี่น้องค่ะของอศักดิ์สิทธิ์นะคะพี่น้องเด้อค่ะเลขมงคลแตกแน่นะคะพี่น้องค่ะจังใดก็ไปพิจารณาเนาะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขทุกตัวเขาได้ลดได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก่อนสิลงทุนหรือว่าสิลงสนามแข่งขันกะมีน้ำใจนักกีฬาเนาะค่ะพี่น้องค่ะรู้แพ้รู้ชนะเนาะค่ะพี่น้องค่ะถือผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ที่แน่ๆแอดมินกะ ตามหาตัวดีตัวเด็ดฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะบ่อนใดดีบ่อนใดเด็ดอาจารย์ใดดังเนาะค่ะแอดก็สอกไปฝากไปตอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถือผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ย้อนอยากให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะมีโชคมีชัยมีโชคมีหมานเนาะค่ะก็เลยได้ติดตามถามข่าวบ่ว่าบ่อนใดสิ ให้เลขแม่นบ่เฮาก็ต้องตามฝากตอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องถือผิดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายที่ซอยกดไลค์กดแชร์บ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะเพราะแอดมินได้มีค่าน้ำมันเดินทางไปหาเฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าวมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ